สบายดีจ้า สวัสดีค่ะ มาเบิ่งปลาดุกยักษ์นำกันเนาะ โตใหญ่แรง ปลาตัวนี้ก็คือไหลมาจากไร่นาแล้วบ่ได้กินเนาะ เราก็เลยเอาไปปล่อยลงหนอง ซึ่งว่ามันก็ใหญ่แรงแล้วมันก็กินลูกปลาเราที่เราเอาลงไปปล่อยเนาะ ปลานิลก็คือจากสองโลก็เหลืออยู่บ่พอซาวโตนั่นเองนั่นนะ น่าสิแม่นท้าวนี่แหละกินของฉันเนาะ ไปเราไปเบิ่งท้าวว่าท้าวสิได้จักโลได้จักขีด
เดือนเจ็ดนั่นเฮาเอาไปปล่อยหั่นน่ะโตส่ำนี่เลยสิเอาให้เบิ่งโตส่ำกับนี่ล่ามไม้ค้อนนี่ส่ำเขาโลดผ่านไปห้าเดือนโป๊
เดี๋ยวต้องหกเดือนพอดี
ได้ได้บ่โลจะว่านี่ได้ได้เนาะ
ไหลแล้วเนาะลูก
ป๊าดจนอันเหยืองขี้เพิ่นนี่แหละกินปลานิลข่อยเบิดน่ะพวดปลาบักกวางๆโอ้ยกินปลานิลข่อยจนมาย่างบ่พอสิบกว่าโตปลานิลสองโลเจ้าซะมาเป็นคนจังซี้เจ้าปลาดุกยักษ์มีเธอคนเดียวอยู่ในหนองปลาฉันพ่อใหญ่วานเอาขึ้นมาวานแหเอาอืมอยากได้ขึ้นมาแต่รุ่นเดี๋ยวนี้นี่เพราะว่าถ้าเอากินปลาหน่อยปลาเล็กฉันอยู่ในหนองเบิดเลยนี่อู้เด็กๆกับปลาปลาเคิงเนาะเนี่ยมันแดงๆอยู่นี่
อ่อน
โอ้
เดือนนี่นี่
โลสองกรัม
เดือน
มันกะหนักเติบเด้นี่สมพอบ่แม่นลูกปลานิลไปอยู่ในท้องจะบ่เบิดพอรุ่งน้อยสิเอาปลาปากให้ทุกคนเบิ่งปลาปากอยู่ในหนองเด้ปลานิลน้อยก็เอามาเพิ่นไปหว่านแหเอาขึ้นมาหลังจากหลังจากที่ขึ้นมาตั้งแต่เกี่ยวข้าวนะสงสัยเพิ่นคิดอยากแล้วเนาะปู๊ขออันส่วนแต่ปลาดุกนี่นะโถบักใหญ่คนเอ้ยปลาเคิงข่อยคือบ่ใหญ่คือบ่เห็นสับเอาปลาเคิงมาปล่อยสิบกว่าโตบ่เห็นพอโตอันนี้มาปล่อยหาเดือนหกเดือนปุ๊โตบ่เริ่มบ่เทิมเด้ยมันกินปลานิ่นข่อยมื้อนี้ข่อยสิมาเฮ็ดเมนูก้อย
คือมันจะโล
ก้อยปลาดุก
จะคือ
หรือว่าลาบปลาดุกทางไทยนั่นเองเนาะปลาโลนึงครับสองกรัมมันใช่มันปลานิ่นกูอยู่ในอีระเบิดนี่ไปจัดการ
มันน่ากับหัวมัน
น่าครัวกับเนี่ย
สองกำนะหัวมันอ่ะ
บรินบ่ยากล่ะสอนแต่ว่าน้องเอานี่หรอ
โอ้จนได้โคตรอยู่เลย
แม่โตเบิ่งเดือนอันนั้น
หนึ่ง
ตัวนี้เบิ่งเดือนอย่างเดือนเจ็ด
สี่สิบ
สี่สิบเสียเงือกปลาดุก
ปลาดุกพันไง
โลนึงหา
ผู้ยากกว่า
ปลาลูกพันเมนูก้อยปลาหรือว่าลาบปลาดุกเนาะเขากำลังปิ้งอยู่นะจ๊ะใส่เวลาจนชั่วโมงหนึ่งเพื่อสิสุกนะที่ลึกเด้ซับปลาเป็นทีเรียบร้อยแล้วนะคะเคียมปรุงด้วยบัดนี้ ฮะ
นี่กระทืบอยู่หัวมัน
ใส่ข้าวคั่วลงไป
ปุ่นนะ
ใส่ผงนัวลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยก็แซ่บน้อย มีไข่นำเด้ ตอนเอาลงไปปล่อยน่ะที่อะไรอยู่ไร่นาก็มีไข่คือกันนะไข่จนไหลออกแต่แต่ท้อง
เครืออยู่ดุมมีอยู่เขียว
มีอยู่อยู่บนอันน่ะ อยู่บนนั้นพักนะ
เอาว่าผิดนะ
ใส่บักพริกขั่วลงไปยาย ใส่หน่อยเผ็ดหน่อย ใส่หลายเผ็ดหลายอันนี้
เตรียมซีมได้มึงเด้อ
ก้อยปลาดุกหรือว่าลาบปลาดุกนะจ๊ะ น้ำปลาแดกลงไป นิดหน่อย โคเลโคเล ให้มันเข้ากัน ใส่ผักลงไปแล้วก็โคเลโคเลซีมเบิง
ซีมซีมซีมเฮ้ยหนูย้อน
แซ่บบ่แซ่บก็ซีมเบิง
แรงโกงแรงโกง
ใช้โทรศัพท์ไปใช่
เสิร์ฟจานที่สองค่ะ
เอาอีกโก
แม่
มามากินข้าวแลงนำกันก้อยปลาดุกหรือว่าลาบปลาดุกนั่นเอง
โทรศัพท์ไปใช่
พร้อมหน้าพร้อมตา ผ้าขาวสามัคคี อู้บ่าวสอน
ไหวบ่เพิ่ม
แซ่บอยู่บ่บ่าวสอน อันนี้คือคือเมนูอะไรครับ
ไหวบ่เครื่อง
ก้อยปลาเคิงพ่อใหญ่วะ
ก็ไม่มีเมียง
อ๋อ บ่เครื่องมีหยังมาเอา
บ่ภาษาอีหยังท่ะอ่ะ
มามา
อ้าวแซ่บๆนำกันเด้อครับ มามากินข้าวแลงนำกัน